สวัสดีครับสมาชิก FC แฟนเพจแฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะพามาตามดูกันต่อสำหรับสูตรเด่นบน 3 ตัวชุดนี้นะครับสถิติ ก็ เดินมาต่อเนื่องนะครับสำหรับ ปีนี้เนาะยังไม่สะดุดนะครับ ที่จริงสูตรนี้เป็นสูตรเด่น 2 ตัว แต่แอดนำมาขยาย เป็นสูตร 3 ตัวให้มันเหนียวเหนียวกว่าเดิมนะครับ ไปดูสูตรกันเลยครับผม งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วได้เด่น 6 1 0 นะครับ งวดนี้ผลออก 662 เนาะในงวดที่ผ่านมานะครับ 662 662 นะครับ ก็เข้าไปที่ เลข 6 เนาะหลักร้อยกับหลัก 10 นะครับ เข้าไป 2 ตำแหน่งเลยนะครับ มาดูงวดนี้ครับ งวดนี้ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ใช้หลัก จะย้อนไป 2 งวดนะครับ อันนี้คือตัวเลขที่ผม ผลฉลากที่ผมจดไว้นะครับ จะใช้ตำแหน่งหลักแสนนะครับ ย้อนไป 1 งวด 2 งวดนะครับ หลักแสนแล้วก็ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย งวดที่ผ่านมานะก็คือเลข 2 ได้ 1 กับ 2 นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เด่น1บวก2ก็เป็น 3 นะครับ ตัวแรก บวก 5 แต้มก็เป็น 8 นะครับ ตัวนี้จะบวก 9 นะครับ หรือว่าลด 1 แต้มนะครับ ก็จะเป็น 7 นะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็จะได้เด่น 3 ตัวคือ3 8 7 นะครับ ในสูตรนี้ครับผม